เมื่อสักครู่ที่เรายังติดค้างเรื่องที่ว่าการตั้งเครื่องมือในการที่จะทำให้เรื่องรักเดียวใจเดียวเนี่ยเออมันนั่นคือศีลธรรมเนี่ยฮะ
ค่ะ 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 แล้วก็มีอีกนิดนึงคือคนมักจะมองว่าเรื่องนอกใจเนี่ยเกิดขึ้นกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ครับว่า อืม
แล้วก็สิ่งที่คนพูดกันมาก นิตยสารผู้หญิงทุกเล่มจะต้องพูดถึงก็คือบอกว่า
ครับ การทำอย่างไรอืมอืม
ผู้ชายต้องการเซ็กส์ ผู้หญิงต้องการความรัก
การความรัก
อันนี้ก็เป็นคำพูดที่จะต้องมาแก้ไขความผิดพลาดกันนิดนึง
อืม
เพราะว่าที่บอกว่าผู้หญิงต้องการความรักผู้ชายต้องการเซ็กส์นี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อศตวรรษที่สิบแปดนี่เองนะคุณอาจ
ครับ อืม อืมเหมือนที่เขาบอกว่าที่ความคิดที่ว่าผู้หญิงต้องเอาความรักไปแลกกับเซ็กเออผู้ชายเอาความรักไปแลกกับเซ็กแล้วผู้หญิงเอาเซ็กไปแลกกับความรักอย่างเงี้ยฮะ
แต่ในยุคหนึ่งเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก็มีความรู้
ครับ
อีกชุดหนึ่งบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่เกิดมาเพื่อจะต้องการเซ็กส์นะคะผู้หญิง
อืม อืม อืม
มากจนถึงขั้นต้องรักษากันเลยทีเดียวในขณะที่
อ๋อ ต้องมีการฝีมือมีสปาที่จะรักษาใช่ไหมอืมโอ้
ก่อนหน้านั้นอีกแต่ว่า เออสิ่งที่ผู้ชายต้องการคือมิตรภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อผู้หญิงเนี่ยมีไว้สำหรับ แล้วก็ให้มีลูก
อืม
ส่วนมิตรภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในหมู่ผู้ชายด้วยกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นผู้ชายจึงมีเซ็กส์สองแบบคือมีเซ็กส์กับผู้หญิงเพื่อที่จะมีลูก
ด้วยกันอืม อืม ครับ
แล้วก็มีเซ็กส์กับผู้ชายด้วยกันเพื่อมิตรภาพที่ลึกซึ้ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความรู้เรื่องเกี่ยวกับ
เหมือนเหมือนพวกอัศวินใช่ไหมฮะ
เพศเรื่อง เรื่องความรักมันเป็นความรู้ที่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยตลอดเวลานะคะการเพราะฉะนั้นการที่คุณไปเหมารวมว่าอุ้ยผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีความต้องการทางเพศหรอกผู้หญิงให้ความสำคัญกับความรักมากกว่า
อืม ครับ อืม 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 อืม
อันนี้ก็เป็นมิสนะคะเป็นไมอคติอีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งเกิดขึ้นในท่ามกลางเงื่อนไขทางเวลาอีกแบบหนึ่งที่มาดูเรื่องนอกใจกันต่อนะคะเพื่อ
อืม คติ ครอบงำไว้อืม อืม อืม ครับ
พูดเรื่องนี้เพื่อที่จะบอกว่าคนมักจะมองว่าการนอกใจเกิดขึ้นกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงหรือผู้หญิงตัวผู้หญิงเองเมื่อไปเชื่อซะแล้วว่าตัวเองต้องการความรักไม่ต้องการเซ็กส์ก็เลยไปเก็บกดความรู้สึกทางเพศของตัวเองย้อนกลับไปที่เราพูดถึงหนังโป๊เมื่ออาทิตย์ก่อน
ผู้ชายเท่านั้นอืม อืม ครับ อืม อืม ครับอืม
ก็เลยไม่มีหนังโป๊ที่
หนังโป๊สำหรับผู้หญิง
ของฝรั่งของในหลายๆประเทศในตะวันตกตระหนักแล้วว่าผู้หญิงมีความปรารถนาทางเพศไม่ได้แตกต่างไปจากผู้ชายเพราะฉะนั้นจึงมีหนังโป๊ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้หญิงแต่ในบริบทของสังคมไทยถามว่า
ครับ อืม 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 ครับ สำหรับผู้หญิง อืม
มีหนังสือโป๊เพื่อผู้หญิงไหมหรือว่ามี
อืม
นิยายอีโรติกเพื่อผู้หญิงไหมหรือว่ามีหนังโป๊ที่ทำมาเพื่อสำรวจนะคะความปรารถนาทางเพศของผู้หญิงหรือตอบสนองแฟนตาซีทางเพศของผู้หญิงไหมก็ยังไม่มีเพราะไปเชื่อว่าผู้หญิงไม่ได้ต้องการเซ็กส์แต่ผู้หญิงต้องการความรักนะคะกลับมาเรื่องนอกใจเขาบอกว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับอืม อืม
สังคมอาจารย์ชลิดาภรณ์บอกว่าสังคมไทยนะคะนำกรอบความคิดบางอย่างที่คนไทยทำไม่ได้มาบังคับใช้
อืม ครับ
แม้แต่ต้นตำรับแนวคิดนี้คือฝรั่งก็คือแนวคิด
อืม อืม อืม
ผัวเดียวเมียเดียวรักเดียวใจเดียวเนี่ยเป็นแนวคิดแบบคริสเตียนนะคะต้นแบบต้นตำรับแนวคิดนี้คือฝรั่งยังทำไม่ได้เลย
ผัวเดียวเมียเดียว ครับ อืม
แล้วสังคมไทยก็ทำให้แนวคิดนี้เป็นหนึ่งในศีลธรรมอันดีงามซึ่งมันผิดกับความเป็นจริงสังคมต้องตั้งคำถามใหม่เลยว่าเมื่อไหร่คนจะเลิกเพ้อเจ้อเรื่องนอกใจหรือรักเดียวใจเดียวกันสักทีนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
นี่นักข่าวก็ถามว่าแล้วสังคมก็มีกรอบเรื่องเพศที่ค่อนข้างหลากหลายก็บอกว่าแน่นอนมันต้องมีกรอบกติกากรอบใดกรอบหนึ่งที่เสียงดังนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิงเพศสัมพันธ์ที่ดีหมายความว่ากรอบหลักความสัมพันธ์ทางเพศเกิดขึ้นระหว่างชายกับหญิงเท่านั้น
อืม อืม อืม
ความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างชายชายหญิงหญิงอาจจะกลายเป็น
หญิงหญิง เป็น
สิ่งที่
สิ่งที่ชายขอบอยู่
เป็น subculture ไปนะคะเพศสัมพันธ์ที่ดีต้องเกิดหลังการแต่งงานเท่านั้นและต้องเป็นไปเพื่อการเจริญพันธุ์เท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นกรอบที่เสียงดังกว่ากรอบอื่นแล้วทำให้เราลืมนะคะหรือละเลย
อยู่ข้างนอก ครับ อืม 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 ครับ อืม
ที่จะมองนะคะ ข้อเท็จจริง
อืม
ที่ไม่มีเสียงดังเท่ากับกรอบหลัก
ครับ อืม
ซึ่งมันมีอยู่นะคะแล้วไม่ได้รับการพูดถึงนอกจากจะไม่ได้รับการพูดถึงอย่างเปิดเผยแล้วยังถูกกดทับถูกพิพากษาลงไปว่าผิดศีลธรรมเป็นกรรม
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
ชาติหน้าเกิดมาจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เพื่อให้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นกับรายการของเราเพราะว่าเราถูกติติงกันมาหลายเทปแล้วว่าเราไม่ได้รีวิวหนังสือเลยนะคะช่วงนี้อยากจะแนะนำหนังสือนี่ค่ะ
มีหนังสือแนะนำอืม ไม่ได้แนะนำหนังสือครับ
ผูกนิพพานโลกีนะคะตำรากามสูตรสัญชาติไทยซึ่ง
ครับ
จะทำให้เราเห็นว่า เอ่อเพศวิถี
อืม
ของสยาม
อืม
ก่อนเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ก่อนจะรับเอาวัฒนธรรมหรือค่านิยมทางเพศกรอบศีลธรรมทางเพศแบบคริสเตียนแบบวิกตอเรียนแบบตะวันตกเข้ามานะคะเรามีตำรากามสูตรนะคะจารึกไว้เลยนะคะ
สมัยใหม่ อืม ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็น่าสนใจมากเดี๋ยวจะลองเอ่ออ่านให้ฟังนะคะบอกว่าในผูกนิพพานโลกีนี้นะคะก็คือเป็นตำรากามสูตรนะคะของไทยๆนะคะมีทั้งบอกว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ
อันนี้น่าสนใจนะคะบอกว่า
อืม
ในตำราอธิบายการร่วมรัก
อืม
ให้ตรงกับหญิงสีผิวต่างๆขนาดของอวัยวะเพศต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
อืม อืม เป็นคู่มือเลย
จะเห็นว่าเรามีการพูดถึงเรื่องเพศแล้วก็มองเรื่องการร่วมเพศได้อย่างแบบเปิดเผยไม่เชิงเปิดเผยนะคะแต่มีความ
ครับ อืม อืม
เรียกไม่ไม่ได้มีความลำบากใจที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้นะคะแล้วก็ถึงขั้นเขียนจารไว้ในใบลานแล้วก็เก็บไว้ในวัดด้วยนะคะอันนี้สนุกค่ะบอกว่า
อืม อืม อืม
ผู้ใดมีลึงดังดอกบัวมีบุญนักแล
อืม อืม
ผู้ใดมีลึงดังงัวมักเล่นชู้นักแล
อืม
ผู้ใดมีลึงดังม้ามีเมียถึงสองคนมักเล่นชู้นะผู้ใดมีลึงยาวสี่องคุลีมีลูกหลายคน
อืม
ลึงยาวห้าองคุลีเมียรักนักหนา
อืม
ลึงยาวหกองคุลีเมียเล่นชู้
อืม
ยาวเจ็ดองคุลีนะคะเข็นใจจะยากจนใครมีลึง
ต้องวัดองคุลีแบบว่า
วัดนะคุณอ่านว่าใครมีลึงยาวแปดองคุลีมักตายโหงนะคะหรือว่ามีเทคนิค
อืม อืม
ทำให้ผู้หญิงพึงพอใจแสดงว่าเป็นการสอนแสดงว่าต้องมีเมียหลายคนนะถึงจะมีวิธีถึงถึงต้องให้ความสำคัญว่าจะโอ้โลมปฏิโลมผู้หญิงอย่างไรบอกว่า
ครับอืม อืม อ่า ครับ อืม อืม
หญิงใดหัวนมแดงดังลูกหมากสุกกามอยู่ที่ต้นขาหัวนมเขียวกามอยู่ที่แก้ม
อืม อืมห
หัวนมเหลืองหัวนมเขียวอาจจะดำจนเขียวนะหัวนมเหลืองกามอยู่ท้องน้อย
ัวนมเขียว <chuckles> ครับ
หัวนมขาวกามอยู่ที่สะดือ
อืม
หัวนมดำนะคะกามอยู่ที่หน้าอก
อืม
เนี่ยนี่เป็นยกตัวอย่างสนุกมากนะคะอยากให้ไปลองอ่านกันดูแล้วอาจจะได้
อืม ของสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะอาจจะได้เข้าใจ
อืม
ลักษณะเพศวิถีที่ จะได้รู้ว่าไอ้เรื่องรักเดียวใจเดียวศีลธรรมอันดีเพศสัมพันธ์จะต้องเอ่อที่ดีจะต้องอยู่ในสถาบันครอบครัวอยู่ในการแต่งงานเท่านั้นนะคะก็อาจจะทำให้เปิดนะคะโลกทัศน์
อืม อืม ครับ อืม อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีจะทำให้ มองเรื่องเพศได้อย่าง
เข้าใจอืม
ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องเป็นทุกข์นะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะถ้าเราอยากนอกใจหรือว่าถ้าแฟนเรานอกใจเราจะสามารถเอ่อเข้าใจเรื่องเหล่านี้โดยโดยโดยไม่ต้องอยู่ใน
อืมครับ อืม มีนอกใจ หรือมีกิ๊กอืม ครับ อืม
กรอบของศีลธรรมที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์เอาซะเลยค่ะคุณอัด
แล้วก็คิดอย่างมีเหตุมีผลครับอืม อืม นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกานะครับก็นำเสนอมานะครับติดต่อกันสองคืนนะครับสำหรับเรื่องที่ใดมีกิ๊กที่นั่นมีกรรมนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาพบกับท่านผู้ชมใหม่นะครับในเวลาเดิมนะครับสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณคำผกาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ